สวัสดีครับ โครงการส่งเสริมการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเชื่อมโยงธุรกรรมระหว่างองค์กรในโซ่อุปทานเป้าหมาย EBXML ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่ สำนักโลจิสติกส์ กระทรวงอุตสาหกรรม และได้มีที่ปรึกษาโครงการ คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมมือกับทางสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทย ได้พัฒนาตัว สามหกห้า supply chain dot com เพื่อเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูล โครงการได้มีการเปิดตัวโครงการสำหรับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ไป เหตุผลของโครงการนี้ที่ทำให้เกิดโครงการแลกเปลี่ยน ซึ่งให้ความตระหนักในแง่ของตัว Information เพื่อจะเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างต้นน้ำคือผู้ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ ซึ่งจะเชื่อมโยงส่งมาให้ทางผู้ผลิต ผู้ผลิตจะส่งข้อมูลต่างๆนี้ไปให้กับทางผู้นำเข้าหรือผู้ค้าส่งหรือ distributor พร้อมกระจายสินค้าไปยังร้านค้าปลีกต่างๆ ที่กระจายไปถึงสุดท้ายไปถึงผู้มือผู้บริโภคหรือ customer นั่นเอง ข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะสามารถเชื่อมโยงส่งหากันได้เพื่อจะได้เห็น supply chain ทั้งหมดทั้งระบบได้ด้วย Information ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือ Digital Data นั่นเอง ทำให้เกิดเป็น Supply Chain Information เกิดขึ้นมา โครงการนี้ได้มีการนำร่องหรือทำตัวอย่างไปใช้แล้วในโครงการของกรมศุลกากรมศุลกากรนะครับ เรามาเรียนรู้กันถึงว่า EBXML คืออะไร EBXML คือ Electronic Business Extension Markup Language ซึ่งเป็นกระบวนการทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งข้อมูลกัน และวัตถุประสงค์ของโครงการ ก็คือทำมาเพื่อเป็น standard กลางในการเชื่อมโยงส่วนเปิดให้ทุกคนสามารถเชื่อมโยงกันได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งจะโฟกัสในกลุ่มของอุตสาหกรรมหรือผู้ใช้ที่เป็นขนาดเล็กหรือ เอส เอ็ม อี นั่นเอง หน่วยงานที่ได้มีการสร้างหรือตกลงนี้จะมีสองหน่วยงานด้วยกันคือ ยู เอ็น ซี แฟค กับส่วนของ โอ เอซิส นะครับ ซึ่งได้มีการตกลงมาตรฐานคุยกันใน ห้า เรื่องด้วยกัน คือเรื่องของ Business Process เรื่องของการ Cooperation Protocol Agreement เรื่องของ Core Data Component เรื่องของ Messaging และเรื่อง Registry and Repository ซึ่งสรุปออกมาแล้วก็นำไป Certify กับทาง ไอ เอส โอ ซึ่งออกมากลายเป็น Standard ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นห้าพัน ออกมากันด้วยห้าเรื่องด้วยกัน นะครับ ในโครงการได้มีการพัฒนาตัวกลางในการแลกเปลี่ยนชื่อว่า สามหกห้า Supply Chain ซึ่งทำหน้าที่ ลงทะเบียนหรือแสดงตัวตนให้กับผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ได้มีการลงทะเบียน และก็ส่วนของ Business Partner หรือ เอส เอ็ม อี ที่เราคุ้นเคยกัน จะต้องมีการลงลงทะเบียนด้วยเหมือนกัน ซึ่งเป็นการแสดงตัวตนของทั้งสองฝ่าย ที่ใช้ระบบผ่านกลางด้วยกัน ส่วนอีกอันนึงที่เป็นเรื่องของตัว e-spell นี่เป็นการที่จะเอานำกระบวนการตาม Standard ไอ เอส โอ มา implement ซึ่งในโครงการนี้จะมีตัวอย่างให้ประมาณ สิบ แบบด้วยกัน การทำ Business Process ของแต่ละแบบ ของแต่ละโปรแกรมก็จะมีความแตกต่างกันไป ในกรณีแบบแรกนี้ เราสามารถเอาตัว สามหกห้า Supply Chain สามารถที่ create Web Service จากโปรแกรม ของเราเพื่อให้กับ User หนึ่งคน แล้วก็ทำเรื่องของตัว Mobile App ได้เลย อันนี้เป็นแบบที่ง่ายที่สุด นะครับ แบบที่สองจะเป็นการ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างโปรแกรม ซึ่งจะมีโปรแกรมทั้งหมด ตัวอย่างนี้ก็จะมีโปรแกรม สี่ แบบด้วยกัน นะครับ แล้วก็จะทำงานกับ Mobile App บางส่วนก็ได้ นะครับ ลักษณะการเปลี่ยนและการโครงการที่ทำไว้ก็จะเป็น อี อาร์ พี สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับ ตลาดกลางออนไลน์ได้ ตลาดกลางออนไลน์ก็สามารถจะเอาข้อมูลนี้ส่งกลับมาหาที่ อี อาร์ พี ได้ แล้วก็สามารถจะส่งไปหา พี โอ เอส ก็ได้ หรือจะส่งมาหา ซี อาร์ เอ็ม ได้ จากการทำการทดลองเราเริ่มจาก process ต่างๆ เริ่มต้น ลูกค้าเกิดขึ้นมายังเป็น ลูกค้าเราสามารถจะเริ่มที่ ซี อาร์ เอ็ม ก่อน เมื่อเราเกิดข้อมูลขึ้น ซี อาร์ เอ็ม แล้วนี้ จะทำการค้าขายก็สามารถจะโอนข้อมูลไปหาที่ อี พี ก็ได้ หรือกลับไปที่ Point of Sale ก็ได้ แล้วก็เกิดออเดอร์ขึ้นมาแล้ว สามารถจะเกิด รับข้อมูลคำสั่งคำสั่งขายจาก ตลาดกลางออนไลน์ส่งให้ อี พี เพื่อจัดการหลังบ้านอีกทีก็ได้ อันนี้เป็นโครงการที่เรานำร่องไปปี สองพันห้าร้อยสิบหก Business Process แบบที่สาม ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยน ข้อมูล ข้ามองค์กรกัน จาก Business Partner ที่หนึ่ง ส่งข้อมูลมาที่ Business Partner ที่สอง หรือไปที่ Business Partner ที่สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ สามารถจะส่งข้อมูลได้เป็นแบบ many to many ซึ่งเราจะเจอในส่วนใหญ่ในส่วนของการทำใบคำสั่งซื้อใบเสนอราคา
เพราะรายงานมันก็จะออก
ซึ่งจะมีการกระบวนการทำงานส่งผ่านทางแฟกซ์หรือว่าอีเมล
นิว
ซึ่งจะค่อนข้างจะเสียเวลาในการทำงาน ในโครงการนี้ก็ได้มีการนำร่องเอา Business Process แบบนี้มา
ปริ้นออกจาก หน้าที่เราให้เรา
implement ตามมาตรฐาน อี บี เอ็มแอล
เรา
ด้วย
ปริ้นแบบจริง
ซึ่งจะเป็นลักษณะพวกนี้จะส่งข้อมูลกัน ไปหลายๆคนได้โดยที่
เสร็จแล้วลอง ใช้การปรับเป็นการรายงานแล้ว
ไม่ต้องส่ง ทาง กระดาษหรือทางอีเมลอีกต่อไป
ผมเลือกเป็นคนเข้าเป็นเรื่องที่เกิดของเราก็ไม่ได้
ส่วนแบบที่สี่ ก็จะเป็นการ apply ใช้ ข้ามไปทุกๆ ทุกๆแอปพลิเคชันของลูกค้าหรือของ
นี่แหละปริ้นตาม
Business Partner แต่ละคน แล้วก็อาจจะใช้บางส่วนของ ของแต่ละอันมา apply ใช้ได้ หรือจะเป็นออกเป็น mobile ของแต่ละอันก็ได้
แล้วจากไปที่ซี
ซึ่งจะทำให้เกิดความมิติที่หลากหลายมากขึ้น
เอ็ม เราไม่ออกเลยไม่ต้องออกเลย
สำหรับในโครงการสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้เราได้มีเตรียม
รายงานนี้ใช้เท่าไหร่
ตัว EBXML หรือ เอ พี ไอ ให้ทั้งหมด สิบกระบวนการ
ขนาด
คือ หนึ่ง ใบเสนอราคา ใบสั่งซื้อ
กระดาษปริ้นมือถืออะ
ใบสั่งขาย ใบส่งสินค้า ใบแจ้งหนี้
ปริ้น
ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน ใบเพิ่มหนี้ ใบลดหนี้
อืม
ใบรับสินค้าเข้า
แล้วตอนนี้
ซึ่งสามารถเอาตัวสถานนี้หรือตัว เอ พี ไอ นี้ไปลองใช้ใน
อ๋อต้องทิ้งหรือเกิน
ในซอฟต์แวร์ของแต่ละท่านได้ สำหรับการลงทะเบียน สามารถที่ Software House สามารถจะลงทะเบียนได้ที่จากระบบ ซึ่งหลังจากกรอกข้อมูลแล้วจะต้องให้ทาง ฝ่าย แอดมินหรือเจ้าที่ของสมาคม เป็นการ ดูเอกสารแล้วก็อนุมัติเพื่อจะส่ง User Password กลับไปให้ ที่จะเข้าระบบต่อไปอีกทีหนึ่ง ส่วนสำหรับ User หรือ เอส เอ็ม อี ในระบบจะเรียกว่า Business Partner ก็เริ่มจากการลงทะเบียน แล้วก็เลือกซอฟต์แวร์ที่
ต้องลอง
มีการลงทะเบียนไว้ต้องการใช้ ซอฟต์แวร์ชื่อว่าอะไรเวอร์ชันอะไร
เริ่มจากคอม
หลังจากนั้นก็จะส่ง Submit หรือส่งเอกสารมาที่ระบบให้เจ้าที่สมาคมเป็นผู้อนุมัติ หลังจากนั้นนี้จะมีการ มี Key Key Encrypt Data เพื่อส่งไปให้กับทาง Software House
ฮัลโหลเออ
หรือ Business Partner คนที่จะใช้ต่อไปในการที่จะเอาไป
เขาบอกว่าอยู่อยู่ที่ฉะเชิงเทรา
decode ตัว Encrypt Data อีกทีหนึ่ง นะครับ
เออบอกแม่หน่อย
การลงทะเบียนของ Software House ก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับที่เข้าไปที่เว็บ
ลองปริ้นแบบ Excel ปริ้นแล้วมันก็เป็นแนวตั้งเหมือนกัน
สามหกห้าซัพพลายเชนดอทคอม แล้วก็เลือกที่ Submit จะเลือกส่วนของที่เป็น Software House กรอกของทะเบียนลงไป User Password ที่สำคัญคือต้องกรอกเลขที่
เราจะเห็นได้ไงว่า
ทะเบียนนิติบุคคล ซึ่งจะไม่มีทางซ้ำกัน
ว่า
แล้วก็ส่วนของ ทะเบียน จี เอส วัน สำหรับบางท่านที่อาจจะมีลงทะเบียนไว้ที่ จี เอส วัน สำหรับทำ Generate Barcode แล้วกรอกชื่อบริษัทที่อยู่ แล้วก็
อืม
เลือก Software House ซึ่งอาจจะมีหลายตัว นะครับ ก็สามารถกรอกชื่อ Software House Version
เพราะถ้าเราบอกว่าเราเซ็ตเซ็ตหน้ากระดาษแล้วอ่ะมัน
ต้องเลือกประเภทซอฟต์แวร์ให้ถูกของแต่ละแต่ละอันด้วย
ของคือสิวค่ะมันก็ต้องปริ้นในแนว
นะครับ แล้วก็ส่งขอหนังสือรับรอง
แนวนอนแต่ทีเนี้ยเวลาเขาปริ้น
แล้วก็บัตรประชาชนของผู้มีอำนาจลงนาม
เวลาเขาปริ้นเทสเกตมันเป็นแนวนอนแต่ว่าเราปริ้นแบบโปรแกรมเราอ่ะ
เพื่อจะให้ทางสมาคมได้รับการ อนุมัติทีหนึ่ง
มันเป็นแนวตั้ง อย่างเงี้ยมันจะเป็นที่โปรแกรมเราตั้งเขา
หลังจากที่ส่งมาแล้วก็จะมีการอนุมัติส่งไปให้กับทาง Software House แต่ละรายอีกทีหนึ่ง
เกี่ยวด้วยเหรอเซ็ตเป็นหนึ่งดี
ขั้นต่อไปจะเป็นเรื่องของการ
เราปริ้น
ลงทะเบียนของ Business Partner
อืม
เลือกที่ Submit นะครับ แล้วก็เลือกซอฟต์แวร์ให้ เกิดขึ้นมา
ไม่รู้ก็เลยถาม
จะไปเลือกมีซอฟต์แวร์ที่มีการลงทะเบียนไว้หลายๆแบบด้วยกัน
ว่ามันปริ้นยังไง
อยากจะเลือกใช้ตัวไหนก็เลือกคลิกข้อมูลเอาทางด้านปุ่ม
มันเหมือนดูมันเหมือนดู
ด้านนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็จะส่งมาให้
ไม่เขาซื้อมาอย่างเงี้ยเรามาต่อเลย
ทาง สมาคมอนุมัติ แล้วก็จะเกิดการ
ต่อเลยเสร็จแล้วลองปริ้นเลยอย่างเงี้ย
Gen Key Data เพื่อ Encrypt Code ต่อไป
มันก็ไม่น่าจะ